วันนี้นะคะผึ้งจะเอาสูตรแล้วก็วิธีการทำขนมมันม่วงสาคูมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ สีม่วงสวยหน้าตาน่าทานแบบนี้ และที่สำคัญนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายแต่อร่อยมากๆ ผึ้งจะสอนแบบละเอียดนะคะ ดูคลิปนี้จบเพื่อนๆสามารถทำกินได้เลย เราเอามันม่วงนะคะ ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆตามขนาดที่เราต้องการนำไปนึ่งนะคะ ให้สุกเตรียมเอาไว้ ต่อไปเรามาทำตัวสาคู ใส่สาคูลงไป แล้วก็ใส่น้ำเปล่า ตั้งพักให้ตัวสาคูดูดน้ำนะคะ แล้วก็ขยำนิดหน่อยให้เข้ากัน ต่อไปเรามาทำตัวแป้งมันม่วง ใส่มันม่วงนึ่งสุก ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งเท้ายายม่อม เติมเกลือ นวดผสมให้เข้ากัน พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปครึ่งหนึ่งก่อน นวดผสมกับตัวแป้งแนะนำนะคะ นวดแป้งให้นานหน่อยเนื้อแป้งจะได้เหนียวนุ่มไม่แข็งกระด้าง ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนวดกับตัวแป้ง นวดผสมนะคะให้เข้ากัน ใส่น้ำกะทินะคะ ส่วนที่เหลือทั้งหมดลงไปแล้วก็นวดผสมให้เข้ากัน พอส่วนผสมละลายเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้ว ให้เอาตัวสาคูนะคะ ใส่ลงไปผสมกับตัวแป้ง คลุกเคล้าผสมให้เข้ากัน แป้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปห่อ ตัดใบตองมานะคะ แล้วก็ตักตัวแป้งใส่ลงไปตามขนาดที่เราต้องการ ตกแต่งหน้านะคะ ด้วยตัวมันม่วง แล้วก็ห่อเป็นห่อๆแบบนี้ พอเราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่รางนึ่ง ต้มน้ำให้เดือดนำขนมลงไปนึ่ง เราใช้เวลาในการนึ่งนะคะ ยี่สิบห้า นาที ตอนนี้ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ สีสันสวยน่าทานมากๆตั้งพักนะคะ ให้ตัวขนมเย็นตัวก่อนนะคะ ตัวขนมมันจะได้ไม่ติดใบตอง เดี๋ยวเรามาแกะชิมกันค่ะ เนื้อขนมนะคะ ก็จะมีสีม่วงสวยของตัวมันม่วงเลย เห็นไหมคะว่าเนื้อขนมจะไม่ติดใบตอง ตัวเนื้อขนมนะคะ จะมีความมันกะทิค่ะ และที่สำคัญนะคะ เนื้อเนียน มีความหนึบหนับของเนื้อสาคูนะคะ ด้านบนก็จะมีเนื้อมันม่วงอีกด้วย สูตรนี้นะคะ หวานกำลังดีค่ะ ไม่ได้หวานมาก เพื่อนๆนะคะ ลองเอาไปทำดู ถ้าทำแล้วได้ชิมบอกได้เลยว่าติดใจแน่นอนค่ะ